คลิปนี้นะคะขอมาพูดถึงตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่า VNL ปี 2024 ที่กำลังจะมาถึงในเดือนพฤษภาคมนี้ เห็นแฟนๆถามแอดมาเยอะมากๆนะคะในเพจ Facebook นะว่าแบบอยากรู้ตารางอยากให้แอดสรุปตารางมาให้ฟังหน่อยอ่ะคลิปนี้ขอสรุปเฉพาะตารางเลยนะคะเดี๋ยวการวิเคราะห์แต่ละทีมเนี่ยคู่ต่อสู้ของไทยเนี่ยก็จะทำในแมตช์ต่อแมตช์ที่จะเกิดขึ้นนะอ่ะมาฟังกันแล้วมาดูกันมาวิเคราะห์กันสักเล็กน้อยว่าโอ้สาวไทยไหวไหมตารางแน่นแบบนี้จะเป็นอย่างไรมีโอกาสชนะในสนามไหนมากกว่ากันนะคะ มาค่ะมาฟังกันสนามแรกสาวไทยจะต้องบินไปที่ริโอเดเจเนโรค่ะประเทศบราซิลการแข่งขันในนัดแรกของสาวไทยจะเริ่มวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ 16 พฤษภาคมนักกีฬาจะต้องออกเดินทางไปถึงก่อนวันแข่งขันประมาณ 4 วันดังนั้นสาวไทยเนี่ยก็น่าจะต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่ประมาณวันที่ 10 11 อย่างนี้เลยล่ะค่ะทุกคนแล้วก็ออกเดินทางนะคะโดยนัดแรกเราจะแข่งวันที่ 16 พฤษภาคมไทยจะเจอกับสหรัฐอเมริกานัดแรกจะแข่งวันที่ 16 ก็คือคืน 15 เข้า 16 เวลาตี 3:30 นาทีตี 3:30 นะคะไทยเจอนัดแรกเจอโหดเลยไทยเจอสหรัฐตี 3:30 16 พฤษภาหลังจากนั้นวันที่ 18 พฤษภาค่ะไทยจะเจอกับเซอร์เบียเป็นนัดที่ 2นัดที่ 2 ไทยเจอกับเซอร์เบียเวลาเที่ยงคืนก็คือวันที่ 17 เข้าวันที่ 18 เที่ยงคืนเป้งไทยเจอเซอร์เบียนัดที่ 2 หลังจากนั้นไม่ได้พักเลยนะคะวันที่ 19 ต่อเลยไทยเจอแคนาดาเวลา 7 โมงเช้านัดที่ 3 ไทยเจอแคนาดาเวลา 7 โมงเช้าและหลังจากนั้นวันที่ 20 เลยคืนวันที่ 19 เข้าวันที่ 20 ตี 3:30 ไทยเจอเกาหลีใต้ช่วงเวลาที่เห็นถ้าตามเวลานะคะสนามแรกไทยแข่ง 16 18 19 20 สหรัฐเซอร์เบียแคนาดาเกาหลีใต้นัดที่แอดว่าน่าจะโหดในเรื่องเวลาหน่อยนะคะน่าจะเป็นนัดที่ 3 ที่แข่งกับแคนาดาคือแข่ง 7 โมงเช้าวันที่ 19 ปุ๊บ 7 โมงเช้านะวันที่ 19 หลังจากนั้นแข่งตี 3ของคืนวันที่ 19 เข้าวันที่ 20 เลยกับเกาหลีใต้ในนัดที่ 4 นี่คือสนามแรกค่ะริโอเดจาเนโรบราซิลสหรัฐเซอร์เบียแคนาดาและเกาหลีใต้ นี่คือสนามแรกหลังจากนั้นไปต่อสนามที่ 2 ไทยมีเวลาพัก 1 อาทิตย์ และเริ่มแข่งสนามที่ 2 ที่มาเก๊าประเทศจีนในวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 แข่งสนามแรกเกาหลีใต้เสร็จวันที่ 20 แล้วก็แข่งอีกทีวันที่ 28 ไปจีนนะคะ ต้องไปที่จีน ไทยเจอนัดแรกที่สนามที่ 2 ประเทศจีนนั่นก็คือ ไทยเจอโดมินิกัน เวลาบ่าย 3 อันนี้ยังโอเคหน่อย ไทยเจอโดมินิกันบ่าย 3 หลังจากนั้นวันที่ 31 อันนี้มีเวลาพักหน่อยนะคะ วันที่ 31 ไทยเจอฝรั่งเศส 11:30 น.และหลังจากนั้นวันที่ 1 วันรุ่งขึ้นเลย ไทยเจอจีน 18:30 น.และวันรุ่งขึ้นเลย วันที่ 2 ไทยเจอบราซิล สนามที่ 2 สนามมาเก๊าที่จีนแอดมองว่าโหดนะ โหดในที่นี้คือนัดที่ 2 ไทยเจอฝรั่งเศสใช่ปะ 11:30 น.วันรุ่งขึ้นเจอจีนเลยอะแล้ววันรุ่งขึ้นเจอบราซิลเลยอะคือแบบ โอ้ my god คือแบบเฮ้ยแอดว่าVNL ปีนี้ตารางการแข่งขันค่อนข้างโหดพอสมควรนะคะ หลังจากดูของทุกๆปีมา แอดว่าปีนี้ออกแนวเอาเรื่องอยู่นะ สนามที่ 2 ผ่านไปนะคะ ผ่านไปสนามที่ 2 นัดสุดท้ายคือแข่งวันที่ 2 มิถุนายนนะ มาเก๊าเสร็จไปที่ฮ่องกงต่อ มีเวลาพักจากสนามที่ 2 เนี่ย มีเวลาพัก 10 วัน จะเริ่มแข่งสนามที่ 3 วันที่ 12 มิถุนา เสร็จสนามที่ 2 วันที่ 2 เริ่มแข่งสนามที่ 3 วันที่ 12 นะคะ สนามฮ่องกงประเดิมนัดแรกไทยตุรกี 4 โมงเย็นค่ะ ไทยตุรกี 4 โมงเย็น หลังจากนั้น 13 เลยอีกแล้ว ไทยเจอบัลแกเรียเที่ยงครึ่งค่ะ หลังจากนั้นพัก 1 วัน และไปเจอวันที่ 15 ไทยเจอโปแลนด์ 4 โมงเย็น และหลังจากนั้นไทยเจอเยอรมนีวันที่ 16 เลยเหมือนกันเที่ยงครึ่งค่ะ โอ้โห แอดรู้สึกว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้ 3 สนามนะ แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยน่าจะแทบไม่ค่อยได้เชียร์เลยนะคะ เพราะว่าการแข่งขันจะแข่งแบบดูดิสนามแรกคือตี 3เที่ยงคืน 7 โมงเช้าตี 3อย่างเงี้ย ส่วนสนามที่ 2 ก็คือในช่วงบ่ายๆหมดเลย บ่าย 3 11 โมงครึ่งมีอันนี้นัดเดียวนะคะที่เป็น 6 โมงครึ่งที่เจอจีน แล้วก็บ่าย 3 เจอบราซิล สนามที่ 3 ก็เหมือนเดิมค่ะ 4 โมงเที่ยงครึ่ง 4 โมงเที่ยงครึ่ง ทั้ง 3 สนามนี้ดูแล้วถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลอยากจะหาเวลาดูก็คือ ต้องดูแบบ หลบๆหน่อยนะ ใครทำงานต้องหลบๆดูหน่อยนะคะ หรือว่าเชียร์ทั้งสำนักงานไปเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นกีฬาที่ สำคัญสำหรับทีมทัพสาววอลเลย์บอลไทยพอสมควร เวลาค่อนข้างโหดกับแฟนๆวอลเลย์บอลเหมือนกันนะ เพราะว่า ทุกคนอาจจะไม่ได้ว่างเวลานี้เลยอ่ะเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่ไม่เป็นไรยังไงเดี๋ยวแอดก็สรุปให้ทุกคนฟังนะคะหลังจบแมตช์การแข่งขันทันทีคือการที่เวลามันไม่ค่อยเป็นใจกับแฟนๆวอลเลย์บอลไทยใน3สนามแรกนะคะเพราะว่าสนามสุดท้ายเราเป็นเจ้าภาพในรอบ final 8 ทีมสุดท้าย แข่ง3สนามนี้เสร็จปุ๊บเราประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันรอบ final 8 ทีมสุดท้ายสาวไทยจะเป็น1ใน8ทีมสุดท้ายนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเก็บคะแนนที่จะมีผลไปสู่โอลิมปิกจะเอาคะแนนหลังจากจบสนามที่3เสร็จสิ้น รอบ final 8 ทีมที่ไทยเป็นเจ้าภาพไม่ได้นับคะแนนที่จะมีผลไปสู่โอลิมปิกเลยเพียงแค่นับคะแนนของอันดับโลกเท่านั้น แต่คะแนนที่มีผลไปสู่โอลิมปิกคือสนามบราซิลสนามมาเก๊าและสนามฮ่องกงก็ถ้าเป็นเรื่องที่ดีหน่อยนะมันจะเกิดเป็นว่า3สนามนี้สาวไทยทำผลงานได้ดีคะแนนถึงได้ไปโอลิมปิกแถมมาสนุกต่อในการเป็นเจ้าภาพรอบ final อันนี้ก็ภาวนาภาวนาให้เป็นแบบนี้มันจะได้สนุกสุดเหวี่ยงสนุกเต็มที่ไปเลยถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ถ้า3สนามนี้ไทยทำเต็มที่แล้วคะแนนมันไม่ถึงจริงๆเราก็มาสนุกกันในรอบ final ค่ะในรอบ8ทีมสุดท้ายสาวไทยอาจจะได้เป็นแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นลีกปีนี้ก็ได้ หวังไว้ดิโถสาวไทยเขาอุตส่าห์หวังไปถึงฝันนะคะกองเชียร์วอลเลย์บอลไทยก็ต้องฝันก็ต้องหวังไปกับพวกเขานะนี่คือตารางการแข่งขันคร่าวๆแบบยังไม่ได้วิเคราะห์อะไรนะคะทุกคนคิดว่าสนามแรกขอสรุปนะที่นี้นะฟังดีๆนะสรุปไปพร้อมกันนะคะว่า3สนามเนี้ยสาวไทยจะเก็บคะแนนมากสุดสนามไหนสนามแรกสหรัฐเซอร์เบียแคนาดาเกาหลีใต้ สนามที่2โดมินิกันฝรั่งเศสจีนบราซิลและสนามที่3ตุรกีบัลแกเรียโปแลนด์เยอรมนีถ้าถามแอดนะ แอดมองว่าสนามแรกเราอาจจะมีโอกาสเก็บคะแนนได้ พอสมควรสนามที่2โดมินิกันฝรั่งเศสจีนบราซิล อาจจะ ยากกว่าสนามแรกนิดนึงนะแอดมองอย่างนี้นะสนามที่3ตุรกีบัลแกเรียโปแลนด์เยอรมนีแอดว่า กลางๆอาจจะเก็บคะแนนได้2ใน4แต่ละสัปดาห์เหมือนจะเก็บคะแนนได้2ใน4นะคะแต่ถ้าฟลุกจริงๆก็จะเป็น3ใน4หรือ4เลยเพราะว่าแต่ละทีมแต่ละสัปดาห์แต่ละสนามที่เราเจอเนี่ย ก็มีทีมที่เข้าสู่โอลิมปิกไปแล้ว ดังนั้นก็ไม่แน่มันต้องดูแบบ ต้องดูเลยอะว่าเขาจะยอมให้เราได้คะแนนยอมให้เราชนะไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับแบบ ขึ้นอยู่กับประเทศเลยนะ ขึ้นอยู่กับทีมเขาเลยนะคะว่า เขายอมไหม เขายอมเสียคะแนนให้เราเกือบ 20 คะแนนไหม สหรัฐยอมแพ้เราไหม และยอมลดคะแนนอันดับโลก ถูกหักลบไปเกือบ 20 คะแนนไหม เซอร์เบียยอมให้ถูกหักลบคะแนนไหม จีนยอมให้ถูกหักลบคะแนนไหม บราซิลยอมให้ถูกหักลบคะแนนไหม อะไรแบบเนี้ย ตุรกียอมให้ถูกหักลบคะแนนไหม เพราะตัวเองได้ไปโอลิมปิกกันหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างาน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อะไรต่างๆ นานาเลย อันนี้ก็แบบไม่รู้ไม่ทราบเลยนะคะ แต่ถ้าวิเคราะห์ตามสถิติต่างๆอ่ะ พวกเขาก็เหนือเราอยู่แล้ว แต่เราก็เคยชนะเขาทุกทีมมาแล้ว เอาดิ อ่ะ รอลุ้นค่ะ สนามแรก สนามที่ 2 สนามที่ 3 ไทยมีสิทธิ์ชนะสนามไหนมากที่สุด เล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้กันหน่อยทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์กันหน่อยว่าเวลาโหดไหม สนามไหนโหดสุด ทีมไหนโหดสุด เมนได้เลยค่ะทุกคน